ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย ทำอย่างไรกินข้าวแล้วจะมีประโยชน์มากที่สุด แม่ผอ.ทำข้าวฮางเหนียวนะคะ วันนี้ไม่ใช่ข้าวฮางเจ้านะคะ ข้าวฮางเหนียวค่ะวันนี้ วันนี้ข้าวฮางเหนียว ขั้นตอนแรก เอามาแช่น้ำ เอามาแช่น้ำ 2 คืนนะคะ ประมาณ 48 ชั่วโมงถึง 50 กว่าชั่วโมงได้ค่ะนะคะ ก็ทีนี้ก็ทำไมจะต้องคนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าขั้นตอนล้าง ต้องล้างข้าวเปลือกนี่ค่ะ แช่ไปด้วย ล้างวันแรกนี่ก็จะกวนน้ำในกะละมังให้ขุ่นนะคะ ก็คือวิธีการล้าง การล้างจำนวนมากก็จะใช้เสียม ซึ่งขัดด้วยสกอตไบรท์เรียบร้อยมาโกยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง เทน้ำทิ้งอย่างไร เช้า สาย บ่าย เย็น และก่อนนอน ก็จะเป็นอย่างเงี้ย 2 วัน 2 คืนนะคะ นั่นคือขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 อีกแล้วค่ะทุกคน